ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะมารีวิวนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับ แล็ปท็อปนะครับ หรือไม่ก็เป็นพวกคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆนะครับ ที่ไม่มี ตัว Bluetooth adapter นะครับ ไม่สามารถรับส่งสัญญาณบลูทูธได้ หรือจะสามารถรับส่งได้ก็ตาม แต่ก็เป็นบลูทูธเวอร์ชันเก่า ก็คือต้องอธิบายก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยบลูทูธนะครับ มันก็มีเวอร์ชันของมัน ถ้าตัวล่าสุดที่ผมเคยได้เห็นในปัจจุบันก็น่าจะ 5.2 แล้วป่ะนะฮะ ก็คือเป็นบลูทูธตัวที่ทันสมัยที่สุดก็คือเป็น บลูทูธที่ใช้พลังงานน้อยนะครับ แล้วก็มีการส่งสัญญาณความเร็วเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับ ส่งข้อมูล ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเร็ว จนทำให้เวลาเรา ฟังหูฟังที่เป็น wireless เนี่ย ตัวการพูดของภาพกับเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันหรือไปพร้อมกัน แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปใช้บลูทูธเนี่ยหรือมือถือของเรานะหรือแท็บเล็ตเรามีบลูทูธตั้งแต่เวอร์ชัน5 ต่ำลงมาต่ำกว่า 5 ลงมาเนี่ยการที่ปากในภาพมันขยับกับตัวเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกันเขาเรียกว่ามีการ delay เกิดขึ้น และที่สำคัญก็คือมันก็ใช้พลังงานเยอะแต่ทำให้แบตเตอรี่ในแท็บเล็ตหรือมือถือเนี่ยมันก็ลดลงไปเร็วด้วยนะครับตอนนี้ของผมเนี่ยในวันนี้เอามาก็มาใช้กับทาง PC ที่สั่งเข้ามานะเป็นเคสนะครับ ก็ไม่มีบลูทูธเลย ผมก็เลยสั่งเข้ามาเป็นของตัว Orico นะครับ 5.0 USB Bluetooth นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็น adapter USB adapter ที่ใช้สำหรับเพิ่ม การส่งและรับสัญญาณนะครับ Bluetooth 5.0 นะครับ นะฮะ ก็ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ เรามาดูข้างในนะครับ ข้างในในห่อนะครับ ก็มี adapter นะครับ ก็ตัวสั้นนะครับ ตัวเล็กนะฮะ แล้วก็วัสดุค่อนข้างจะดีนะครับ นะฮะ น่าจะเป็นโลหะเคลือบนะครับ เคลือบทองอะไรว่าทองอะไรบางๆ ให้นำกระแสดีนะครับ แต่ก็เหมือน เสร็จปุ๊บในห่อก็ จะมี โบชัวนะครับ เป็น ตัวนี้นะตัว BTA 508 นะครับ เป็นรุ่นนะครับ เป็นรุ่นของตัว Orico Bluetooth USB คือของบริษัทเนี่ยเขาผลิตมามีหลาย ๆ รุ่นนะครับ ที่เป็น Bluetooth adapter นะครับ นี่เขาเขียนว่าไง 50 Bluetooth 5.0 Support นะครับ Windows 7 Windows 8 Windows 10 นะครับ ก็โดยทั่วไปแล้วพวกบลูทูธพวกนี้เนี่ยก็จะรับและส่งสัญญาณภายในรัศมีประมาณ 10 เมตรนะครับ แต่ถ้าสมมติมีอะไรกีดขวางหรือว่าบางสถานการณ์ก็ได้เกินนั้นนิดหน่อยแล้วแต่นะครับ ตัวนี้เนี่ย มีคู่มือมาให้นะครับ มีคู่มือมาให้ว่าเราจะต้อง install ยังไงนะครับ จะเริ่มใช้ยังไง ก็คือต้องบอกก่อนว่าตัว Bluetooth 5.0 adapter ตัวเนี้ยผมก็มาลองใช้แล้วละครับ ก็คือ อพอเสียบเข้าไปใน PC นะครับ มัน detect ว่ามี Bluetooth adapter อยู่เลยอัตโนมัติแต่นะครับ แต่ ยังต้องโหลด driver นะครับอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Windows 10 ก็ตามนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่เอาไปใช้ Windows 10 และคาดหวังว่าเสียบปุ๊บแล้วใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องโหลด driver ก็ไม่ได้นะครับ ก็คือจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Orico เขานะครับ ก็จะในคู่มือเนี่ยก็จะมีบอกนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวหน้าที่ใช้สำหรับการโหลด driver นะครับเข้ามานะครับ โดยใช้ไป search หาชื่อรุ่นก็คือ BTA 508 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอโหลด driver มาทำการติดตั้งครับ ตามที่เขาได้ระบุไว้นะครับ แล้วก็ตัวบลูทูธเนี่ยก็จะเริ่มใช้งานได้นะครับ อาการตอนแรกเนี่ยที่ผมลองใช้แล้วมันไม่สามารถใช้งานได้ แล้วก็รู้ว่าจะต้องโหลด driver ก็เพราะว่ามันเจอครับ มันมีบลูทูธอยู่เจอ USB บลูทูธตัวนี้บนเครื่อง แต่มันไม่สามารถจะค้นหาอุปกรณ์ได้ ไม่สามารถจะเชื่อมต่อกับตัวหูฟัง หรืออุปกรณ์อะไรที่เราจะเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับ ก็หลังจากเชื่อมต่อแล้วการใช้งานก็ดีครับ ก็คืออยู่ในมาตรฐานของมันก็คือ การที่เราดูคลิปดูอะไรเนี่ย การ ภาพที่เคลื่อนไหวการพูดนะครับและเสียงเนี่ยมันจะออกมาพร้อมกับที่หูเราได้ยินนะครับ ไม่มีอาการ delay ให้ที่สังเกตได้นะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจตัว Bluetooth adapter Orico ตัวนี้ก็ไปหาซื้อมาใช้ได้นะครับ ราคาอยู่ประมาณสัก100กว่าบาทนะครับ ก็ทำให้สามารถอัปเกรดบลูทูธเดิมที่อยู่ในเครื่องให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับ การ รับชมนะครับรีวิวตัว Bluetooth adapter ถ้าหากว่าใครชอบในส่วนของไลฟ์สไตล์ของผมนะครับ ก็รบกวนฝากกดติดตามนะครับ Subscribe นะครับ YouTube Channel ของผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณมากครับ